วันนี้เราอยู่ที่ตลาดที่ซื้อขายไม้ฮวงหัวลี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อยู่เมืองไหโถ ของมณฑลไหหลำประเทศจีนนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ หน้ากล้องนี้นะครับ เป็นไม้ฮวงหัวลี่นะครับ วันนี้ราคาซื้อนะครับ ขึ้นอยู่ที่ ไม้ 老板，这个怎么卖？วันนี้พ่อค้าเขาบอกว่า ไม้ท่อนนี้นะครับ มีน้ำหนักประมาณ เจ็ดจุดห้า โลนะครับ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมนะครับ ไม้นี้นะครับ เก่นไม้นะครับ เราดูเก่นไม้ เก่นไม้สีแดงนะครับ มันปลูกปลูกอยู่บนภูเขานะครับ เรามาดู ยังมีอีกเยอะนะฮะยังมีอีกเยอะ วันนี้คุณเชมสนใจนะครับรากไม้ วันนี้อยากจะหารากไม้ที่สวยๆหน่อย เห็นไหมเห็นไหม อย่างเงี้ยเรียกว่าตานะครับ เหมือนเหมือนตาของของเรานะครับหนึ่งหนึ่งอันถ้าจะมีสองอันก็จะสวยเลย อีกนิดนึง